ตรงไปสอนตอนไปไอ้สอน โอ้ต่ำหัวไปเลยดอกขับรถไป คือกักกัก ไปไปไปเดินหน้าไปเดินหน้าไป เดินหน้าไปเดินหน้าไป เดินหน้าไปเดินหน้าไปพี่ ไปไปเดินหน้าไป ไปไป ขวาขวานิดนึงเล็บ ไปไปสอนไป ไปไปหัวหัวหัวโอ้ ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ มาวันนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี นะฮะ อุดรธานี มาเอารถเจ้าคุณปู่คันนี้ครับสายรอบเมือง นะฮะสายสอง รถ
โอ้
โอ้ โอ้
พ่อซอยอยู่เลยอะไร
จอดกี่ปีแล้วนี่ ไม่ใช่ออกได้บ่เนี่ย
ยี่ออกยังไงล่ะ มามามา
แหมคันนี้
ถอยถอย
ล้อก็ไม่มีครับ
เอาพี่เอาพี่ครับ หักขวาหักขวา พ่อพ่อ ตามเร็วตามเร็วตามเร็วเร็วตามเร็ว
จอดกี่ปีนี่ เอ๊ะอย่างเมื่อเจ๊อย่าง
แล้วหยิบไปจอดตั้งห่าง
ฮะ
จอดตั้งห่างไปของเลย ที่ลืมมองเลย
มาคันนี้เบอร์ยี่สิบแปดครับ จอดกี่ปีนี่ครับ ล้อไม่มีสักล้อเลย เอาเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน มา ฮะวันนี้เดี๋ยวเอายางมาเปลี่ยนครับ ยางมาเปลี่ยน ไม่มีลมเลย ไม่ใช่ว่าไม่มีลมนะครับไม่มีล้อเลยเหรอ โอ้ตาจอดกี่ปีครับเนี่ย
ยี่สิบยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปี อยู่นี่ ปาด
มันมาฝากจอดเลย มันมาฝากจอด
เป็นรถของตาหรือว่าเขามาฝากจอด
มันไม่เป็นเขาฝากจอดด้วยรถคันนี้มัน รถบริษัทให้เงินมาซื้อ
โอ้
แลน
ครับ
แลนไปแลนมาเพิ่นเลยให้เช่าแลนเลยเอามาจอดไว้นี่
อืม ยี่สิบปีดู แต่เสาก็ยังบ่มีอันนั้นอยู่เนาะยังออกบ่ได้เลยได้นี่
ออกได้อยู่ออกได้อยู่แยกหน่อยนึงก็แต่ว่ายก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 ประตู
แยก
เลื่อนออกยกออกจากกัน
ไป
รถบัส
แยก แยกมันแยกดึงกับแยกไอ้ครับบ่คือกันเด้ตา มันต้องได้ดันเลย <laughs> ต้องได้ดันหน้าเดินหน้าดันหลังเลย โอ้โหรถโบราณครับฮีโน่ครับ โบราณโบราณแต่ไม่ใช่ตัวถังสเตนเลสตัวนี้ อืมมาจอดอยู่ในโกโอ้โหกระจัง ดูกระจังครับ โอ้รับโทรศัพท์ไปก่อนครับ อืมเก่าเก็บครับเก่าเก็บ ป้าดยางอันนี้ก็ ยี่สิบปี แต่จอดในร่ม โอ้จะได้ที่โล่งๆแล้วเนาะบ้านนี้ ไม่ได้พูดไปเองนะครับ ฟังจาก เจ้าของรถเลยนะ อำเภอเพน โอ้พัดลมไม่มีสักตัวแล้วคือแกก็เอาอะไหล่คันนี้นะครับไปใส่คันนั้น แกมีอีกหนึ่งคัน เก่าเก็บครับ ดู โอ้ <laughs> เรือนใหม่ครับ อยากจับ มีเครื่องไหมเนี่ย โอ้โหเครื่อง อี สี่ร้อย เก่ากึกเลยโอ้โหไม่เห็นเลยครับเดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูครับ นะ เก่ากึกครับ ข้างนี้ไม่มีล้อเลย ยี่สิบปี
ใช่คนที่เคยมาดูไหม
แต่ละคัน
ใช่คนที่เคยมาดูไหม
เอาไม่ใช่
รูปร่างอ้วนใหญ่ๆดำๆไม่ใช่เหรอ
เออไม่ใช่ไหม
มีฟอร์ดคันสีดำไหม
ฟอร์ด
ใช่
ฟอร์ดสีดำ
ใช่ เมียเขาอยู่เล็กๆหน้าตาสวยๆเมียเขา
ฟอร์ดสีดำ
ใช่เป็นฟอร์ดฟอร์ดเยอะ
สี่ประตูหรือแคบ
ใช่สี่ประตู
ฟอร์ดสีดำผู้ใดขี่ฟอร์ดสีดำพี่
เคยมาดูอยู่ เคยมาต่อมาตั้งสองสามเที่ยวเด้ มาหลายคนอยู่
เหรอ
ใช่
ฟอร์ดสีดำผู้ใดพี่
แสดงว่าชุดใหม่แล้วคนนี้ใช่ไหม
ครับผม ชุดนี้สุดท้ายแล้วครับชุดนี้
<laughs> ชุดสุดท้ายแล้วเดี๋ยว
ครับผมเอาหลายคันแล้ว อ่าสายนี้ผมเอาหลายคันแล้ว
โอ้แสดงคนละชุดกันพ่อ คนละชุดกัน
นี่อยู่นี่ผมก็เอาอยู่โน่นผมก็เอา
เอาออกให้พ่อเกะกะไหมเนี่ย เหล็กพ่อเกะกะไหมเนี่ยวางนี่
โอ้
เอาออกนู้นน่ะเป็นไรเราไม่ได้เราผ้าเราเป็นไรเกะกะไหม พ่อเอาเหล็กเขาพาดไว้เกะกะไหมวะ เกะกะถอดออกลูกลูกไม่ได้ทำงานสะดวก
เอาซอยคนแม่นาย นี่เอาออกซอยคนไหม
ดึงไปทางพ่อออก ได้ไม่เกะกะไง
นะฮะบขสใหม่ ก็ น่าจะ สี่ห้าคันละมั้ง
โอ้
เอาไปเนี่ย
โอ้แสดงว่าใส่ใส่แม่เหลืองนี่เอาไปกับหมดแล้วเด้
เอาหมดแล้วรอบเมืองเนี่ย
เออ เดี๋ยวรถตลาดอีกคันหนึ่งนะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมาใส่ล้อแล้วก็มาดึงออกครับมันจะออกได้ไหมคันนี้ มา เดี๋ยวเปลี่ยนยางอีกเส้นหนึ่งครับเดี๋ยวมาดึงออกครับ นะฮะมันจะออกได้ไหมเนี่ย ดูครับ นี่ฮะรั้วตรงนี้นะเอาออกไม่ได้นะเนี่ยครับตรงนี้ พื้นที่นี่แคบมากเลยนะครับต้องดึงถอยแล้วก็ โอ้แบบ ผมว่าน่าจะมีการเสาหักละวันนี้ น่าจะเสาหักสักอันหนึ่งอ่ะ <laughs> ฮะ เนี่ยเสาอันนี้ต้องได้รื้อออกนะ ต้องได้ยกออก โอ้โหต้องได้ยกออกครับ รถก็ยาวประมาณหก เจ็ดแปดเมตรครับ ตัวนี้ น่าจะได้อยู่ครับแปดเมตร วัตถุโบราณครับจอดยี่สิบกว่าปี มาเดี๋ยวเปลี่ยนยางอีกหนึ่งเส้นนะครับเดี๋ยวค่อยมา ชมกันครับข้างนี้ก็มีลมอยู่ นะเดี๋ยวเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งครับ ว่าจะ เป็นแบบไหน เจ้าคุณปู่คันนี้ มา เดี๋ยวยกแผงประตูมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมามัดโซ่ครับเดี๋ยวมาดึงออกนะครับ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งดิ มันต้องได้หักขวานิดนึงไหม โอ้พอดีพอดีไม่มีปัญหาถอยตรงเลย ถอยตรงอย่างเดียวเลย
ขวาเลยตะขวาเลยวะ
ตะขอตะขอตะขอเลยว้าไปเฮ้ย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  ตรงเลยได้นายตรงเลยอย่างเดียวเลย เอาเอาเอา เดี๋ยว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  บัวไปยัง หักหักซ้ายไปนิดนึง ตรงไปสันตอนไปไอ้สัน โอ้ตามหัวไปเลยหรอกขับรถไป คือกักกัก ไปไปไปเดินหน้าไปเดินหน้าไป เดินหน้าไปเดินหน้าไป เดินหน้าไปเดินหน้าไปพี่ ไปไปเดินหน้าไป ไปไป โซ่ตึงแล้วโซ่ตึงแล้ว ไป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  ไปไปไปขวาไปนายขวาไป ขวาไปนิดนึงดิ ขวาไปนิดนึง ไปตรงไปสอน ขวาไปวิบขวาไป โบวิดได้เนี่ย ขวาขวานิดนึงเล็บ ไปไปสอนไป ไปไปหัวหัวหัวโอ้โห ไปขึ้นล้อตรงเล็บขึ้นล้อตรง ขึ้นล้อขึ้นล้อตรงเล็บขึ้นล้อตรง ขึ้นล้อตรง ซ้ายมาลิฟซ้ายมาไอ้สอนตรงไป ซ้ายมาลิฟซ้ายมานิดนึง ซ้ายมานิดนึงไปไปไปสอนไป
เนี่ยแบบตัวนี้จะไม่พ้นได้นี่ตัดเสาได้นี่
ซ้ายไปลิฟซ้ายไป มามามาสอนมามามา ตรงมาลิฟตรงมาตรงตรงตรงขึ้นล้อตรง ไอ้สอนเดินหน้าเติมกำลัง เดินหน้าเต็มกำลังเลย นะเบรกอยากติดนิดนึงครับ เรียบร้อยเลยครับ มา ทีนี้มาดู โฉมครับเนี่ยผมเอาตะกังหน้าออกแล้วครับ จอดยี่สิบปีครับ ยี่สิบกว่าปีจอดในร่มครับคันนี้ นี่ฮะ บขสใหม่ ดูทรงครับ มา เดี๋ยวมาตัดครับ เดี๋ยวมาตัด หน้าครับออกครับนะฮะ รูปทรงครับตัวถังยังดีๆอยู่นะ ไม่ผุเลยนะครับแต่สนิมเลียเดี๋ยวผมจะใช้แก๊สนะครับเนี่ยฮะตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็เราถ้าจะไปทำร้านอาหารร้านกาแฟก็เดี๋ยวไปเชื่อมมาครับแล้วก็ตัดน็อตสองตัวนะกันชน นะฮะเดี๋ยวจะมัดนี่ครับเนี่ย ตรงนี้ ตำแหน่งนี้จะมัดง่ายหน่อย อ่ะตาโชว์นะ ยกประตูใส่ <laughs>
อุ้ยผู้ช่วยตาเด้
เออ เอายากดอกเดี๋ยวให้หัวหน้าสอนมันคาบสิทธิ์มาไว้คือเอา โอ้โล่งเลยป่ะนี่
เด็กน้อยเขาที่มาทำบ้านอยู่นี่
โหมาเห็นเฮือนบ่ อืม ไปเดี๋ยววันนี้ โอ้หัวหน้าสอนครับรถยังกลึงเกิงกลางอยู่ <laughs> ไปเดี๋ยววันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะไปเอาอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวคันนั้นขับได้นะครับเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งนะครับคลิปหน้านะครับว่า คันนั้นจะสวยขนาดไหนนะครับ นะฮะเป็นเบอร์สี่สิบ สี่สิบเก้ามั้ง มาใครตัวนี้หาอยู่ครับทรงสูงสูงเลย พอแล้วนายพอแล้ว นะฮะใครหาอยู่ตัวนี้ทรงสูงสูงโบราณโบราณเลย นะฮะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ คิดจะซื้อคิดจะขาย พอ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  คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ